สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube ฟิล์มรถไถซิ่งนะครับคลิปนี้อยู่กับ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง ครับผม กับการ อ่าทำ บ่อเลี้ยงกุ้งนะครับผม เฮ็ดบ่อเลี้ยงกุ้งครับพี่น้องมื้อนี้ หน้างานนี่ก็ประมาณ ไร่หนึ่งได้ละนะครับผม ประมาณไร่หนึ่งนะครับพี่น้อง หนึ่งไร่ได้นะครับผมงานนี้ เพิ่น เอาเป็นชั่วโมงนะครับผม ชั่วโมงเพิ่นให้ให้เองนะครับผมชั่วโมงละหกร้อยนะครับผมเจ้าของหน้าเพิ่นให้เองนะครับชั่วโมงละหกร้อยนะครับ ทางอื่นบ่รู้ว่าชั่วโมงเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นปกติผมก็เอาชั่วโมงละห้าร้อยนะครับถ้าเป็น ไกลบ้านเนี่ยก็ห้าร้อยห้าสิบนะครับผมแต่ว่าอันนี้อยู่ไกลๆบ้านเพิ่นเพิ่นให้ชั่วโมงละหกร้อยนะครับผม โอเคนะครับผม ดีอยู่นะครับผมเจ้าของอ่า เพิ่นให้ชั่วโมงละหกร้อยนะครับ พอจวดพี่น้อง ใช้เยอะครับวันนี้ แอล สามหก แอล สามหก ไอ้บ่รู้ว่าเป็นหยังนะครับผมน่าจะเผาหนารูดนะครับเอาไปเฮ็ดงานเมื่อวานนะครับ มีเสียงดังอยู่เผาหนานะครับผม น่าจะเผาหนารูดนะครับผม แอล สามหก เฮานะครับ เลยออกงานแต่ เอ็ม ยู สี่เก้านะครับบ่ทันได้เอาไปซ่อมนะครับผมพี่น้อง แต่ว่าผมสันนิษฐานว่ามันเผาหนารูดล่ะนะครับผม ขอโทษขออภัยนะครับพี่น้องฮะย้อนแสงนะครับผม เพราะว่าถ้าย้อนแสงนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่องฟิล์มรถไถซิ่งนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นำนะครับผม เพื่อสิเป็นกำลังแรงใจให้ช่องฟิล์มรถไถซิ่งในเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับพี่น้อง เอาคลิปการทำงานของ เอ็ม ยู สี่เก้ามาให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม นี่ ดันเอาเลยนะครับผมบ่ได้ลงหางนะครับดันสดเลยนะครับผม ขับโดยหงปีกหักอีกเช่นเคยนะครับผมหงปีกหัก จวดเสมอนะครับผม <laughs> ไปเรื่อยๆครับผมงานชั่วโมงเราไม่เร่งไม่รีบครับผม พูดประเทศงานชั่วโมงมันจะรู้ดีนะครับผม <laughs> นะพี่น้อง ส่วนมากผมมีแต่งานเหมานะอันนี้มาเห็นงานชั่วโมงเห็นงานชั่วโมงผมก็เฮ็ดได้ครับผม เฮ็ดได้นะครับ ไปเรื่อยๆบ่เขียวบ่ขอดนะครับผม ไปเรื่อยๆนะพี่น้อง สไตล์ไผสไตล์มันนะครับการขับรถนะครับผม ว่ากันบ่ได้นะครับพี่น้อง ผู้เฒ่าก็ไปตามผู้เฒ่าวัยรุ่นก็ไปตามวัยรุ่นนะครับผมเออ ดีนะครับที่ ดันลงแล้วไอ้มันบ่อันจังล่ะพี่น้อง มันบ่นวมน้ำติบ้านผมเอิ้น แต่ว่าขันทางไทยเอิ้นก็สิเป็นดินสมองนะครับผมนวมน้ำนวมน้ำเป็นหนังหมูไหมครับผม ดินสมองนะครับดีอยู่ที่ดันลงแล้วมันบ่เป็นนะครับผม ผมยังย่านแต่เป็นแบบนั้นอยู่ เพิ่นว่าบ่บ่แหวลงเลิกได้อั่นผู้อั่นเจ้าของอั่นนี่เพิ่นว่าเอาบ่เลิกค่าบ่คือก็ สิได้อั่น อันนั้นเฮ็ดนาว่าซั่น นี่เพิ่นลองเฮ็ดเบิ่งนะครับผม เพิ่นไปสอนกุ้งนะครับผมสอนกุ้งอยู่ไอ้หนองนั่นนะครับหนองใหญ่นะครับ สอนอยู่หนองใหญ่มานะครับเพิ่นมาขายเพิ่นได้เงินดีนะครับผมพอที่เพิ่นเลยว่าเพิ่นสิสอนสอนอยู่หนองนั่นนะครับผมหนองใหญ่มาไว้นี่นะครับมาไว้ให้นี่นะครับเพิ่นสิเลี้ยงขายพี่น้องกุ้งฝอยนะครับผม ถุงละยี่สิบสามสิบบาทนะครับผมเพิ่นขายว่างั้นเพิ่นได้เงินหลายหมื่นเติบอยู่นะครับผมได้เงินหมื่นสองหมื่นพุ่นละนะครับผมพี่น้องว่า บ่แม่นเพิ่นสอนหรอกพี่น้องเพิ่นนั่นใส่อันอีหลงสิหรืออิหยังก็อันนั่นล่ะแนวใส่กุ้งนั่นล่ะครับผมเป็นตุ่มสิหรืออิหยังนี่นั่นล่ะผมก็บ่รู้คือกันนะครับ เอ็ม ยู สี่เก้า เราก็เข้าสามปีแล้วนะครับผมสามปี สองเดือนนี่ครับ เอ้ยสามปีสองเดือนมานะ สามปี สามเดือนนะครับผม สามเดือนกว่าสิเข้าสี่เดือนนะครับผม กับชั่วโมงการทำงานอยู่ที่หนึ่งพันเก้าร้อย เก้าสิบเจ็ดนะครับสี่ สี่สองพันแล้วนะครับผมชั่วโมงการทำงาน โอ้ยผ่านหนานี่สุดยอดดีแล้วครับผม แรงมากในการนี่ดีว่ะ <laughs> ขี่เมาก็ตามที่เห็นแล้วครับผม เหรียญทอเหรียญบาทแล้ว คุ้มรถไปอยากอยู่แล้วขี่เมาก็ได้ แดดก็ ฮ้อนนะครับมื้อนี้ตอนนี้ นี่ละสิบโมงเช้านะครับ สามสิบเอ็ดองศาแล้วพี่น้อง อยู่อำเภอวาปีนะครับผม สามสิบเอ็ดองศานะครับ วันผมไปเฮ็ดงานโอ้ยพี่น้องเอ้ย อัน สามสิบเก้าองศาสี่สิบองศาพุ่น โอ้ยฮ้อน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 ใครอยู่ผมมีพัดลมคันนี่ เอ็ม ยู สี่เก้านี่ ฮ้อนผมก็จอดโฮมแล้ว <laughs> จอดโฮมนอนแล้วเออ ฮ้อนเนาะ ไปอยู่เฮียนซื่อๆยังฮ้อนไหมพี่น้องว่านไหมโอ้ยฮ้อนคักฮ้อนเนี่ยประเทศไทยยังไงมาฮ้อน ไปตามนั้นครับ ฮ้อนไปด้านตุยครับกู แดดคักแดดเนี่ยนะครับ แดดสุดยอดเลย <laughs> เอาเข้าห่มกันพี่น้อง อนุญาตเข้าห่มนะครับ ภายในห่มให้พี่น้องเบิ่งนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่องฟิล์มรถไถซิ่งนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผม บางจังหวะก็ม่วนดีนะครับ ขึ้นอยู่น้ำเฮาเลี้ยงใบมีดน้ำละนะครับพี่น้อง เลี้ยงใบมีดเลี้ยง control นะครับ เลี้ยงได้ก็ม่วนดีครับพี่น้องเลี้ยงบ่ได้ก็คือว่าละ แนวนี้มันก็อาศัยความเคยชินนะครับผม ทักษะและประสบการณ์ความเคยชินนะครับขับดูต่อดูก็เก่งเองนะครับผมการเลี้ยงใบมีดนี่ เกียรลงยังไงก็เป็นตะเกียรดอกพี่น้องเพราะว่ามันเป็นดินทรายนะครับกัดเป็นดิน เหนียวดินแก่นนั่นเนี่ยโอ้ย ขึ้นยากโลด นะครับ อันนี้เฮ็ดจังไหนมันก็เป็นตะเฮ็ดครับพี่น้องเป็นดินทราย ลงทำใดก็ลงได้นะครับ ใครอยู่นะครับว่างั้น ช่วง อาทิตย์หนึ่งขึ้นหลังว่างั้นนะครับผม ฝนถื่นลงมานะครับ แห้งเติบอยู่นะครับพี่น้อง หลังจากที่ว่าตกโดนนะครับ ถึงว่าตก ใครอยู่นะครับพี่น้อง โอ้หมดปุ๊บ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 เลยนะครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่องฟิล์มรถไถซิ่งนะครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผมเอาคลิปการทำงานนี่ล่ะมาให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะนะครับผม ไอ้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ